สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมโดย Hongdangsurin มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมเป็นเรื่องราวของมวยไทย7สีล้วนๆไม่มีมวยรอบปูนเสือ มวยรอบปูนเสือตัวที่ 24 รอบรองชนะเลิศนะ FC นู่นเลย 31 สิงหา FC จะได้ทราบว่าใครจะผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศ 31 สิงหารู้กัน ส่วนมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมวันนี้นะ มาเร็วกว่าปกติครึ่งชั่วโมง วันนี้เข้าถ่ายทอดสด 14 นาฬิกาตรงนะ FC ย้ำ 14 นาฬิกาตรง 16 นาฬิกานะ ช่อง 7 สีถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลแชมป์กีฬา 7 SD นะ FC 16 นาฬิกาเนี่ยช่อง 7 สีถ่ายทอดสดแชมป์กีฬา 7 SD ประเภทวอลเลย์บอล วันนี้มวยไทย 7 สีเลื่อนขึ้นเร็วกว่าปกติครึ่งชั่วโมงเริ่มถ่ายทอดสด 14 นาฬิกานะ FC เริ่มถ่ายทอดสด 14 นาฬิกามวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 10 วันนี้มาพร้อมคอนเทนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118นะ FC จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยไทย7สีคู่ที่ 1 ถือว่าเป็นคู่หนึ่งประเภท100 ปอนด์ร้อนวิชา แสนศึกสราชภูมิวันนี้ดวลผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร102 ปอนด์ แสนศึกเนี่ย14จากสารคามนะขณะที่ผักบุ้งเนี่ย16จากอุตรดิตถ์ ฟอร์มล่าสุดนะแสนศึกเนี่ยแพ้ฟิลนะพดุงชัยมวยไทยยิม ชนะน็อกยก2ฟ้าเพชรเกียรติจำรูนสุดท้ายนะ ชนะคะแนนเพชรมั่งมีอ้ออุตุดร ส่วนฟอร์มล่าสุดของผักบุ้งเนี่ยชนะนิวเคลียร์สอสุพัฒโทชนะน็อกยก2นะโอเร่ราวีมวยไทยสุดท้ายแพ้เพชรสิงขอนเพชรสิงขอนะสอสมานกาเมน เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ FC แสนศึกเนี่ยเป็นมวยขวา เข่าในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในเนี่ยเข่าแหลมแทงเจ็บขณะที่ผักบุ้งเนี่ยหงแดงมองว่าครบเครื่องนะนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นประเภทเปิดเกม มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่แสนศึกหงแดงมองว่าแสนศึกนี่เป็นเด็กมีของขาแรกขาลุยขณะที่ผักบุ้งเนี่ยระบบการป้องกันตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้นะเบียดบทวันนี้แสนศึกจะเบียดเฉือนชนะผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร เบียด FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2 F35 ราชานนท์วันนี้ดวลเดือดพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์123มวยคู่นี้ขอบอกว่าเคยเจอกันมาแล้ว2ไฟต์ไฟต์แรกเนี่ยเป็น F35 ชนะที่ช่อง 3ส่วนไฟต์ที่2เนี่ยเป็นพรพิทักษ์นะชนะที่เวทีมวยราชดำเนิน F35 เนี่ยจากนู่นเลยโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะส่วนพรพิทักษ์22จากกระบี่ ฟอร์มล่าสุดของ F35 นะแพ้น็อกยก3นะยอดโอทีสบุญมีฤทธิ์ชนะพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์แพ้ พรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ขณะที่ พรพิทักษ์เนี่ยนะแพ้ปาเกียววอสังประภัยแพ้ F35 ราชานนท์สุดท้าย ชนะ F35 ราชานนท์ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ FC ฟีโน่เนี่ยหรือว่า F35 ประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นมวยมีของนะขณะที่พรพิทักษ์นี่มวยรอบก็ต่อยมาแล้วเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา เข่าแหลมแทงเจ็บทีเด็ดอยู่ที่เข่าวงในมวยคู่นี้ล่าสุดเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นเบียดกันมากๆนะ FC ชกครบ5ยกยังมองไม่ออกว่าใครชนะแต่มุมมองของแดงมองว่า พรพิทักษ์นะเปิดเกมตลอดตั้งแต่ยก1ถึงยก5เป็นมวยเปิดเกมเพิ่งจะมาถอยยก5แค่นิดเดียว สุดท้ายกรรมการรวมใบให้คะแนนแล้วชูมือไปที่พรพิทักษ์หงแดงมองว่าพรพิทักษ์ชนะได้เพราะว่าเปิดเกมเดินเบียดเดินชนวันนี้มาชกที่เวทีมวยไทยเจ็ดสีนะกลางวัน มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่พรพิทักษ์ ชอบไปที่เปิดเกมนะขาแรกขาลุยในเหนียวแน่นอาวุธเนี่ยครบเครื่องหลากหลายมวยคู่นี้อาวุธใกล้เคียงกันวันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกแข็งแกร่งของพรพิทักษ์วันนี้พรพิทักษ์จะเบียดเฉือนชนะ F35 หรือฟีโน่ราชานนท์ ย้ำแค้นนำเป็น 2-1 มาที่คู่ 3คู่3เนี่ยถูกยกมาจากวันที่6กรกฎาคม68ใน FC วันนั้น รู้สึกว่าจะมีคนใดคนหนึ่งไม่สบายขอถอนวันนี้มาชกเป็นรองคู่เอกมวยไทย7สี อาทิตย์ที่10สิงหาคมโจเซฟจิตเมืองนนท์วันนี้เจอกับนี่เลยเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชร145นะกินช่าง155โจเซฟเนี่ยสโลวาเกียอันตรายซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ขณะที่ เพชรสามารถเนี่ย26จากจันทบุรีนะซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชร โจเซฟเนี่ย แพ้นอกยก4แสนสิริมรัตนบัณฑิตแพ้เพชรธงชัยสสมหมายชนะใจสิงห์มาวิน ขณะที่เพชรสามารถนะเพชรสามารถเนี่ย แพ้อันฟี่เฟียสสเดชพันธ์ชนะอันฟี่เฟียสสเดชพันธ์สุดท้าย ชนะ ราทิน มานาฟี่ โจเซฟเนี่ยสโลวาเกียอันตรายนะเป็นประเภทขาแลกขาลุยเป็นมวยซ้าย ขยันออกอาวุธเข่าแหลมทางเจ็บเข้าแข้งซ้ายหมัดซ้าย แข็งแกร่งแข็งแรงขณะที่เพชรสามารถเนี่ย ขวาฝีมือครบเครื่องนะนอกได้ในดีระยะประชิดมีศอกส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ด มวยคู่นี้ชกที่145นะ FC มวยคู่นี้วันนี้นะ หงแดงมองว่าโจเซฟเนี่ย ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงขยันนะ FC แข็งแกร่งแข็งแรงขยันแล้วเป็นสโลวาเกียมีของ โอ้โหกระดูกมวยเบอร์มวยในเรื่องของมวยไทยเจ็ดสีนี่ไม่ต้องกลัวเลยคนนี้สโลวาเกียอันตรายมันแน่นอนจริงๆวันนี้เบียดบทนะ วันนี้หงแดงเชียร์ไปที่โจเซฟวันนี้มองว่าโจเซฟขยันขันแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงซ้าย ชอบแลกชอบลุยวันนี้โจเซฟ จะเบียดเฉือนชนะเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรสนุก มาที่คู่เอกเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก128 ปอนด์ พันศักดิ์ววันทวีวันนี้เจอกับสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน พันศักดิ์เนี่ย25จากชัยภูมินะ FC ขณะที่สิทธิศักดิ์เนี่ย21จากสงขลา พันศักดิ์ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรนะสิทธิศักดิ์เนี่ยซ้อมอยู่สิงห์มาวิน พันศักดิ์เนี่ยล่าสุดนะชนะคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง ชนะพลังบุญวอสันใต้แพ้นอกยก3แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ ขณะที่สิทธิศักดิ์เนี่ยแพ้เพชรเหนือตองเขาเชียงใหม่ชนะ สิงห์สอโชคมีชัยสุดท้ายเสมอสิงห์สอโชคมีชัย พันศักดิ์เนี่ยครบเครื่องหลากหลายนะเป็นมวยขวา นอกได้ในดีเก๋าเกมเหลี่ยมมวยดี ขณะที่สิทธิศักดิ์เนี่ยเข่าในอาชีพนอกนี่มีแข้งขวา มวยคู่นี้ชนกันระหว่างสมองมวยหลักเหลี่ยมเจอเข่าใน วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่สิทธิศักดิ์นะ FC ชอบไปที่เข่าในเหนียวแน่นตัวใหญ่นะแรงเบียดแรงปะทะดี ยืนระยะเก่ง ปลายหงแดงมองว่า บทเบียด วันนี้จะเบียดนะ เฉือนชนะรุ่นพี่อย่างพันศักดิ์ได้แบบสนุก FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยรักมวยชอบนะชอบหนึ่งวันนี้ หงแดงชอบไปที่โจเซฟจิตเมืองนนท์วันนี้มองว่า เป็นสโลวาเกียอันตรายขยันขันแข็งนะ ท่าทรหดดีเยี่ยมขยันออกอาวุธ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชร เบียด ส่วนชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่พรพิทักษ์ มวยเคยเบียดแพ้ชนะกันมาวันนี้มองว่าพรพิทักษ์นะ มองว่าครบเครื่องหลากหลาย อาวุธนี่ใกล้เคียงกันแต่มองว่าพรพิทักษ์ ในอาชีพกว่านะ FC เป็นในอาชีพกว่าต่อยมวยรอบก็ในมวยรอบนี่ยังไม่ค่อยเก่งนาทีนี้มองว่าพรพิทักษ์นี่ค่อนข้างพร้อมวันนี้ยกให้เป็นชอบสองเลย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ F35 ราชานนท์ ย้ำแค้นได้ ส่วนชอบ3วันนี้แสนศึกสราชภูมิ วันนี้มองว่าเข่าแหลมแทงเจ็บนะธาตุมวยดีดูดีกว่า วันนี้แสนศึกจะเบียดเฉือนชนะผักบุ้งเพชรเกตเพชรนี่คือชอบ3ชวนชอบสุดท้ายวันนี้สิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน วันนี้ต้อง ใช้สดบทเก่านะวันนี้ต้องเดินเบียดเดินชน ถ้าเกิดว่ารุ่นพี่เหี่ยวยุบย่นเสร็จวันนี้หงแดงมองว่าสิทธิศักดิ์ดูดีกว่าใหญ่กว่ายืนระยะดูดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่างพันศักดิ์นี่คือชอบ4 FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยกันทุกคนนะครับ FC วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ